ฟังเพลงร้องสดกับสายลมท้องทุ่งนา อินแฮง ใจอ้ายยังฮัก บ่มีเปลี่ยนแปลง อินแฮงเด้อลา สิให้อ้ายเฮ็ด คือบ่หัวซา ยามน้องสิลาอ้ายไป คบกันมาตั้งนาน ฮักน้องเบิดหัวใจ อ้ายเฮ็ดบ่ได้อีหลี น้องเดินมาขอให้ลืมความหลังที่เฮาเคยมี และบอกเหตุผลว่าเจอคนดี เวิร์กกว่าที่เฮาคบกัน ขอให้อ้ายหยุดฝัน ขอให้เฮาจบกัน มันบ่แม่นของง่าย อ้ายยังลืมน้องบ่ได้ อ้ายขอเวลาทำใจ ฮู้อยู่ว่าฮักมันคือการให้ อ้ายสิพยายามลืมน้องให้ได้ แต่มื้อนี้หัวใจ ยังไม่มีวี่แววจะลืม ใจอ้ายยังฮัก บ่มีเปลี่ยนแปลง อินแฮงลืมยาก ช่วยต่อเวลาให้อ้ายตั้งหลัก จักหน่อยแน่เด้อคนงาม พออ้ายบ่ขาดใจ พออ้ายทันบอกใจ ให้ลืมน้องได้จักหน่อย อ้ายยังลืมน้องบ่ได้ อ้ายขอเวลาทำใจ ฮู้อยู่ว่าฮักมันคือการให้ อ้ายสิพยายามลืมน้องให้ได้ แต่มื้อนี้หัวใจ ยังไม่มีวี่แววจะลืม อินแฮง ส่งความสุขมอบพลังใจให้ทุกคนครับ